สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาที่คำชะโนดนะครับ ผ่านการตรวจคิวเรียบร้อยนะฮะ ลงทะเบียนเรียบร้อยผ่านจุดคัดกรองเรียบร้อยวันนี้มาพร้อมกับตั๋ว จดเต็มมากนะครับใบสีไม่แพงนะครับสองร้อยกว่าบาทเองนะ ยังไงก็เดี๋ยว วันนี้เรามาขอพรกันนะครับวันนี้จะเป็น คลิปแรกนะครับของ ช่องของเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะเปิดเดือนมาใหม่ๆก็เฮงๆปังๆเลยโอเค เราจะเดินไปแล้วนะจ๊ะ ครับก็มีการเดินแถวเข้าไปหลังจากได้รับบัตรคิวแล้วนะครับ มากับพี่ๆคณะศรัทธาจากลำพูนเชียงใหม่นะ เก็บบรรยากาศกันนะครับ นี่ก็มีลานพิธีบวงสรวงนะครับใครขอพรอะไรสัก ได้ตามสมใจอยากนะครับก็จะมา ถวายถวายเครื่องบรรณาการตรงนี้นะพร้อมนางรำต่างๆตามที่เราได้เคยเห็นในคลิป YouTube ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าของป่าคำชะโนดแล้วนะครับขออนุญาตปู่นะครับ จุดตรวจระหว่างทางครับเดินเข้าไปในคำชะโนด บรรยากาศร่มรื่นมาก พี่ต่ายนะครับหมอดูประจำตัวนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศ วันนี้มาทริปทำบุญกับพี่ต่ายนะครับ เอาถ่ายไหมฮะอีกสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะเวลาข้ามไปฝั่งนู้นจะไม่ได้ยินเสียงดนตรีด้านนอกเลยเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย วันนี้ตั้งใจมาขอพรนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย แล้วกระเป๋ารูปพญานาคก็เรียกทรัพย์เรียกบันดาลโชคต่างๆนะฮะ อันนี้เด้อ ครั้งนี้เป็นการมาครั้งที่สามแล้ว มาทุกครั้งก็รู้สึกดีทุกครั้งนะ เดินไปข้างในค่อนข้างหนาแน่นนะครับเพราะว่าวันนี้น่าจะเป็นวันออกพรรษา ก็จะมีกลุ่มจากคณะทัวร์ต่างๆเนาะ เข้ามา ก็จะมีจุดให้วาง บายศรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา วางบายศรีพร้อมขอพร ผู้นำก็คือพ่อจ้ำนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เราสามารถจะขึ้นไปด้านบนได้เลย ก็จะอ่า สักการะองค์แบบใกล้ชิดมากนะครับ อันนี้ขออนุญาตเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีศาลเล็กๆสองฝั่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ วางบายศรีเรียบร้อย ขอพรเรียบร้อย เราจะไป กราบสักการะนะครับ ที่ต้นมะเดื่อยักษ์เชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ ของพ่อปู่ศรีสุทโธนะฮะ จะไปขอพรเรื่องเงินเรื่องทองบางคนก็ ตาดีนะครับ ก็จะได้เห็นเลขเอาไป เสี่ยงดวงกันได้นะครับ แนะนำนะรัฐบาลเท่านั้นนะ ก็วันนี้คนจะเยอะๆหน่อยนะครับ ที่เราจะมาขอพร นะครับมีพี่ เจาะรูก่อนนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไปเอาน้ำมาเป็นน้ำมนต์นะครับ ตอนนี้เขาไม่สูบขึ้นมาแล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ อาจจะทำให้น้ำนั้น เออถ้ามีผู้ติดเชื้อเข้ามาเนี่ยน้ำจะเป็นอันตรายกับผู้คนได้แล้วก็จะ ไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ว่า เนาะ ก็ไปดู ตอนนี้ไม่มีการสูบน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กลับขอพรกันได้นะครับ นี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจป่าคำชะโนดแล้ว เดี๋ยวก็มีสถานีต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าไปที่ไหนต่อนะจ๊ะ พี่สาวฉันไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ย ก็มีเหตุการณ์ นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างนอกตรงนี้เป็นศาลเก่านะครับศาลแรกเริ่มก่อนที่จะมีวังนาคินที่เข้าไปข้างในเนาะ วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศการบวงสรวงเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาว่าอีกจุดนี้จุดหนึ่งนะมหัศจรรย์นะผมว่าคือชอบดอกบัวตัวนี้ได้ ดอกบัวคือมันบานแบบ เหมือนดอกบัวสวรรค์อะ หรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะคือแบบ ทรงแบบมันได้มากอะ อืมสำหรับผมคือเป็นดอกบัวที่สวยชิ้นหนึ่งเลย